Happy birthday to you. Happy birthday to you.
กีตาร์กีตาร์เป่ากับแม่ส้มเลยนะ
Happy birthday, happy birthday.
ลูกนะ
ตบมือตบมือตบมือแล้วร้อน
วันนี้สุขสันต์วันเกิดนะครับสำหรับน้องส้มนะครับ แล้วก็
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
พวกพี่ๆนะพี่ชัยพี่ชัยอวยพรหน่อยครับ
นี่ ยิ้ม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 เออ
พี่ชัยอะไรพี่ชัยพี่ชัยแม่ครัว
ร้อน แต่ ไม่ร้อน
โอ้ยร้อนจังเลย
ร้อนนิดเดียว
อ่ะ
ใครนะ
ให้น้องส้มนะฮะอ่าสมวันสุขนะครับมีมีแฟนหล่อๆเหมือนมือกีตาร์นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีเงินมีทองสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับสำหรับน้องส้มนะครับและครอบครัวนะฮะ จงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดเลยนะครับจากพี่ๆทุกคนนะฮะแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ
เป่าเป่าตาเป่าแล้ว เอายังเอายัง เอายัง
ก็มีความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปนะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาขอให้ได้ร้องอีกสักสามทีนะฮะ
เป่าแทนแม่เลย เดี๋ยวบอกบอกบอก
ว้า นักเหลือเก่า
เอา Happy Birthday แล้วเป่าเลย
Happy birthday to you.
สามีต้องเลี้ยงกันเนาะ แฮปปี้ร้องให้แม่ด้วยสิ
Happy birthday ร้องนะ
Birthday to you.
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
Happy birthday Happy
เอออายทำไมเล่า
Happy birthday to you.
เออเออ
Happy birthday to
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Day to you
Happy birthday, happy birthday.
อ้าวไม่ร้องเพลงอีก
เป่าเร็วเป่าเร็ว Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
สองสาม
อย่าอย่าให้แม่ส้มเป่าก่อน
ตาเป่าแหละ
ให้ให้แม่ส้มอธิษฐานว่า
เป่าเลย เป่าเร็ว
เราเดินกลับเป่าเลย
รวย
เป่าเร็ว
เอาเป่าด้วยกันแล้วล่ะพี่เอตัว
เป่าด้วยกันเป่ากับแม่เร็ว
ๆเฮ้ยไปเลยเลยก็ลูก
เองดีเลย